สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อหลังจากขึ้นจากเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องกะสิมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยงคือเก่าอีกพี่น้องข่อยกะ มาหาปิดเอาปีกล้วยพี่น้องนี่เลยเนาะ เพราะว่ามันก็สุดแล้วพี่น้องกล้วยกินมากก็ได้เพราะว่ามื้อนี้เอื้อยเพิ่นสิเฮ็ด ขนมจีนน้ำยากะทิหรือว่าน้ำยาแบบลาวๆนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นอันกินข้าวเที่ยงแหละแล้วก็สิมี ก้อยเนื้องัวก้อยซีนงัวนำแหละเนาะกับพ่อกับเอื้อยเพิ่นก็กำลังซอยกันเฮ็ดอยู่ข่อยก็สิมาปิดเอาปี เพื่อไปเฮ็ดอันเหยื่อซอยกินกับข้าวปุ้นนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า มันสุดแล้วเนาะเขาก็สิหักเอา มันมีสอง อันเนาะพี่น้องแต่ว่าหักเอาอันเดียวก็พอเนาะ ยางมันเข้าตานี่พอแห้งอยู่เนาะ เห็นว่าก็หักยากเด้อพี่น้อง บ้าตัวใส่สองมือก่อนพี่น้องมือเดียวบ่ได้ ได้มาแล้วพี่น้อง ปีกล้วย ตอนนี้พ่อเพิ่นก็กำลังลวกซีนให้มันสุกอยู่เนาะพี่น้องสิเฮ็ดลาบสุกเนาะ เอาน้ำร้อนร้อนๆลวกลงไปพี่น้อง ซอยแล้วจังมาลวกเนาะ อันนี้สิเป็นต้มพวกเครื่องในพวกน้ำย่วงน้ำเมี่ยงน้ำเมาน้ำมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเนื้อปลาที่เอื้อยเพิ่นตำใส่กับมะพริกแล้วก็ กระเทียมแหละพี่น้องข่อยก็สิไปหาเตรียมผักกินกับข้าวปุ้นก่อนเนาะบัดนี้ ซอยผักไว้ใส่ลาบซีนก่อนพี่น้อง
เรียกว่าสิได้สี่คนเนาะ สองคน
คนงานก็มีสองคนมื้อนี้พี่น้อง สองคนกะคนเที่ยงใกล้ๆเนาะ คนอื่นก็เจ้าก็คือสิบ่มาดอก
เขาเห็นเขางาม
เขาไปบ่อนอื่นเขาเห็นเขาล่มแล้วเขาขี้คร้านพี่น้องเมื่อวานเนาะ
มีข้าวปุ้นน้ำตาลบ่
ซอยผักเตรียมให้พ่อเพิ่นก่อน ตอนนี้ก็ลงมือเลยเนาะพี่น้อง ใส่ผักหอมลงไปเลยเนาะ ก้อยเนื้อลงใส่ปลาแดกน้ำนิดนึงพี่น้อง อันนี้สิเป็นตัวดิบเนาะเผื่อว่าเขาเจ้าอยากตัวดิบนำเนาะ อันนี้สิเป็นตัวสุกสำหรับคนบ่กินดิบพี่น้องเลย เพราะบางคนเพิ่นก็มักกินดิบเนาะ
ชิมดู บ้านตะกอยหูบ่
บ่ได้ดิบชิมบ่ได้
บักเอากว่า
ก้อยดิบพี่น้อง เติมน้ำปลาพี่น้อง
ปลานี่
เห็นปลา
เติมน้ำเพียลงไปพี่น้องเพียที่ต้มเนาะ เพียก็บ่แม่นเพียแท้ๆดอกเนาะ ลายเติบได้ตัวดิบนี่ก็ได้ วานนี่กินเป็ดมื้อนี้กินเนื้องัวพี่น้องจะใส่แล้วข้าวคั่วนี่
โลกเขาขัว ได้แล้ว ธรรมดา
ใส่ข้าวคั่วเติมลงไปพี่น้องตอนทบิดเพิ่นใส่น้อยหนึ่งเนาะ
คักที่
มาปรุงตัวนี้ต่อพี่น้อง เอามาอีกบ่หอมๆใส่อีกบ่ซะ
มีใจ
นี่น้อย เป็นก้อยสุกเนาะพี่น้อง
เป็นอะไร
ชิมเบิ่งดู
บ่แซ่บบ่นัวเพียง
อืม
เป็นอะไร
ขาดหนึ่ง ใส่ผงนัวลงไปอีกพี่น้อง
เอาบ่ตอนนั้น
อันนี้
ที่ใส่กระโตก
เป็นน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
ก็เป็นแล้วนี่
กูจะทำลายเลย
น้ำข้าวปุ้นใส่ก้อนเลือดคนในเฮือนมีแต่คนมักกินก้อนเลือดพี่น้อง
ไม่ยังดอก
เข้มเด้อเข้มเด้อ
สูตรลาวๆเนาะ เอื้อยเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ขึ้นมาเทิงพี่เด้
อันนี้สิเป็นผักขี้เม็กกินกับลาบเนาะ
อ
แล้วก็ผักสลัด แล้วก็เหยื่อข้าวปุ้นก็มีปี แล้วก็ผักหอมรวมก็คือพวกผักเสริมผักอิหยังหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นเฮาพี่น้องอันนี้คือสิไปให้ คนที่มาเกี่ยวข้าวเพิ่นกินเนาะเพิ่นสองคนพี่น้องมีลาบ สุกลาบดิบข้าวปุ้นเนาะ ก็สิให้บ่าวจอนยกมาให้กับเจ้ากินเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินพี่น้องจักพี่ช่างพี่ยากับซีหกเนี่ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่น้องแพ้วข้าวปุ้น
โอ้
บ่กินบ่หลับซีน
อืม
ผักเต็มปากพี่น้องทั้งนั้นก็กำลังตักน้ำข้าวปุ้นอยู่เนาะ ก็สิหกหกเฮือเนี่ยเนาะ มีแต่ผักแต่มันยังช่องมือหรือวุ่นวายเนาะ
ห้องมือแล้วจริง
หลังจากขึ้นจะเกี่ยวข้าวพี่น้อง ทางนั้นก็กินข้าวปุ้นอยู่ ผู้อยากเข้าผู้อยากข้าวปุ้นพี่น้อง
สวัสดีนะพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวลาว บ่าวพออัน
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ใครอยากเข้าก็กินใครอยากข้าวปุ้นก็กินแล้วแล้วพี่น้องรถ กระจัดกระจายกันไปเนาะส่วนคนที่มาเกี่ยวข้าวก็เราบ่ขึ้นมาเนาะเอิ้นเราขึ้นมาแต่ว่าเราสิกินอยู่ตารางแล้วว่าเราฮ้อนเราจะนั่งอยู่ห่มไม้พุ่นเนาะ ค่อยกันนี่เด้พี่น้อง โอ้กินลายเด้อพี่น้องเอ้ย มักกินอันนี้เนาะ ฮะ
อืมอืม ได้ได้
มีมีเต็มมันหยะอยู่ นี่พี่น้องของข่อย น้ำข้าวปุ้น กินข้าวคือสิกินห้องท้องน้อยหนึ่งกินข้าวปุ้นลายกว่าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
น่ะ
ละ
ไปดีพี่น้อง ไปกินข้าวเด้อ
อันนั้นก็บ่จักสิกินข้าวปุ้นบ่จักสิกินข้าว
ลองให้เขากินนะ
กินข้าวปุ้นเบิดก่อนเด้อกินข้าวระวังข้าวปุ้นตักลายกินบ่เบิด
แต่ละคน
มีแต่คนหิวๆพี่น้อง เฮ็ด
คนกำลังกินเนาะ
เฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยๆแล้วก็ เพื่อที่เฮ็ดแล้วอีกเนาะ รถที่จะบ่แล้วปุบปับปุบปับแต่ละคน กินมุมไผมุมมันมื้อนี้พุ
ดีทำดี
ทางนั้นก็สดน้ำข้าวปุ้น
ส่งมาส่งใต้
ทางนั้นก็จุ่มหนึ่ง น้องเฟียวกับสาวแพนก็กินข้าวปุ้นพ่อกับแม่เพิ่นก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มันมัน
โอ้น้องแพรวกิน แซ่บบ่น้องแพรว
ครับ
เมาข้าวปุ้นบ่ได้เมาข้าวได้มื้อนี้บ่ โอ้ต้องผู้ก็กินอยู่พุ ค่อยก็พอดีสิกินพี่น้อง อาจเพอๆก็สิกินแต่ข้าวปุ้นบ่จังเนาะ
นี่ค่ะก้อย
มันมีเพราะว่า
ก้อยน้ำ
ตอนนี้
อยากกินข้าวปุ้นมาหลายมื้อแล้วนะ
ดีแต่ตอนทบแต่ทองนึงก็กินมาได้แล้ว
ผู้ผู้ใดก็ แล้วแต่ผู้อยากเนาะคนกินข้าวปุ้นคนกินข้าวคนก็กินอย่างละหน่อย
มันยาครับ
บ่
วังกระเพาะขึ้นเด้อไผกินลาบดิบ
ต้องเบิดแท้
เจ็ดที่หนึ่ง
ยาละตินี่ บ่พรยาละ เก็บท้องมาใส่ข้าวปุ้นแล้วเนาะ <laughs> ไผก็อยากไป กินข้าวปุ้นคุยไปพี่น้องเลย บ่าวจอนนี่ก็เต็กฟูนถ้วยเพิ่น เรื่องข้าวปุ้นนี่ แซ่บอยู่บ่รับซีน
แซ่บอยู่
ผ้าห่มขาดอันนั้น ข้างเทิงหัวพี่น้อง ไปปืดเบิ่งเดี๋ยวสิตกใจกับโก้กำอยู่นะ <laughs> ตุ๊กแกพี่น้อง
อนุรักษ์ไว้
มันไข่ออกแม่แพ้ลูกอยู่นะหันเอาผ้าห่มปกไว้
อนุรักษ์ไว้ บริเลี้ยงมาแล้วมาหาอยู่สุด
ให้มันอยู่ในนี่ มันมาอยู่แล้วมันก็ออกแม่แพ้ลูกเองมัน มันไปก็หลายรุ่นเลยได้มันไข่ใหม่เลยเลยนะ
มันอยู่นี่แล้วมันจังรอด
มีแต่ตัวใหญ่ๆลายของควายอยู่พี่น้อง
ไปมุงมาบ่รอด
มันไปบนใหม่เลยเดี๋ยวคนสิล่ามันเด้ให้มันอยู่นี่ค่ะปลอดภัยที่สุดภัยก็บ่ฮู้เนาะ เฮากะ เรียกมันไว้อะไรเพราะว่ามันก็ออกแม่แพ้ลูกกับป้ามันอยู่เองมันเนาะ มันสิได้ออกแม่แพ้ลูกหลายๆแล้วพี่น้อง
ให้กระบอกหูกระที่หูตอนนี้แหละ
<laughs> อย่ามาหลักกับโก้ข่อยเด้อแม่ โก้อยู่หัวเที่ยงปืดเบิ่งนี่โอ้ยเป็นตาตกใจได้หลายควายตัวใหญ่จับกำ
มันตัวใหญ่
อืมมีตัวใหญ่ๆย่าละบ่นะยังอะเนาะ
ถ้วย
บ่าวพรกินข้าวน้อยหนึ่ง ไปกินข้าวปุ้นป้อ <laughs> ปุ้นถ้วยใบมะกรูดกีดก็บ่ออก โอ้ยแต่คนหมักกิน
แต่แล้วก็ หิวแล้ว
<laughs> หิวแห้งอีหลีได้แต่ละคนเนี่ย
หิวข้าว
ทุกคนก็ บ่กินนะบ่กินข้าว
เฮ็ดเวียกขึ้นมาไม่เมื่อยเพราะว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
อดอยากอดอิ่มอะไร
มีถ้วยหวนไหมบ่
บุบบับบุบบับของไผของมัน <laughs> มุมไผมุมมันมื้อนี้ แม่เพิ่นก็ย่าแหล้วเนาะ เอาเลยมากินข้าวพอดียังกินโอ้ยของเพิ่นเบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ
กินข้าวปุ้น้ก่อน
โต
อยากได้หนึ่งอยากบ่อน ฮะ
แล้วก็หั่นข้างใส่กระโตก
อยากเลย
มีแต่คนไว้ใจใส่กระปุ้นนี่ลาบรสกินน้อยหนึ่ง
แกง
ของค่อยก็หิวอดบ่ไหวพี่น้องกินก่อน เติมน้ำก่อนน้ำแห้งเนาะ
กินแล้วก็มาโยะมายะ กินสั่งบ่เลิกกินเชื่อก็บ่อิ่ม
คนในเฮือนก็ลายผู้แห้งเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่แบบ
มีแต่คนกินเก่งๆกำลังกินซะด้วย
คนในเฮือนหลาย แถมคนมีแต่ท้อง
ส่วนมากน้ำข้าวปุ้นคนในเฮือนสิบ่มักใส่ลูกชิ้นปานใดบ่ค่อยมักเนาะแต่ถ้ามีก็กินได้แต่ว่าบ่เน้นใส่ปานใดใส่แต่เลือดว่าสิพี่น้องสิมักมักใส่เลือดจังซี่เนาะ
มีแต่ท้องใหญ่
ปอกกินด้วยน้ำเด้อ
ผักก็เบิดพี่น้องเอ้ย
น้ำยัง
น้ำอืม
ผักกินกับข้าวปุ้นก็เบิด
ถ้วยฮะ
กินข้าวแล้วเรามากินข้าวปุ้นต่อพี่น้อง ทางนั้นก็ สามคนสุเพิ่นกะถ้วยไผถ้วยมันเจไผเจมันเนาะ
เอ๊ะกินบ่หมด
ก็หกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
น้าก็เป็นนั่นแหละ
จักพี่สังพี่ยาอยู่ให้อยู่นาเนาะพักก็เกลี้ยงเหลือแต่กระปุกะปิปุกเดียวเนาะพี่น้อง ต้องแพ้วอิ่มก่อนหมู่เนาะใส่อยู่ไว้ไว้
มึงยับไปดู เจ้า
กินแล้วแล้วก็ ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดี สวัสดีพี่น้อง